การแข่งขันในตลาดงานของจีนกำลังเข้มข้นขึ้น และนี่คือสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำเพื่อช่วยให้บัณฑิตจบใหม่คว้าโอกาสในอาชีพได้ง่ายขึ้น ดาวส่องประกายแต่ที่น่าสนใจคือ วิธีการเหล่านี้จะช่วยได้จริงหรือยังมีจุดอ่อนที่ถูกมองข้าม มาดูรายละเอียดกันอย่างใกล้ชิด เมื่อไม่นานมานี้กระทรวงศึกษาธิการจีน เปิดเผยแผนปฏิบัติการขนาดใหญ่ เพื่อกระตุ้นการจ้างงานสำหรับนักศึกษาจบใหม่ โดยมีเป้าหมายหลักคือการเชื่อมโยงผู้จบการศึกษากับแรงงานตลาดที่เหมาะสมมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ขนาดยักษ์ย้ายการจัดงานหางานทั้งแบบดิจิทัลและออฟไลน์ หรือการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data เพื่อคาดการณ์ความต้องการแรงงานในแต่ละภาคส่วน ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจยังไม่รู้ รัฐบาลจีนไม่ได้แค่สร้างเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันธรรมดาแต่ยังพัฒนาฐานข้อมูลระดับชาติที่รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอุปสงค์อุปทานแรงงานกว่า 4,070 ล้านรายการ นี่คือเครื่องมือที่สามารถวิเคราะห์ทักษะประสบการณ์และความชอบของบัณฑิตแต่ละคนแล้ว จับคู่ตำแหน่งงานที่ตรงใจได้แม่นยำจนน่าทึ่ง นอกจากนี้ยังมีการจัดงานหางาน 112 ครั้งทั่วประเทศทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งเปิดโอกาสให้วิสาหกิจขนาดกลาง ขนาดย่อมนำเสนอตำแหน่งงานกว่า 2.6 ล้านอัตราขณะเดียวกันแพลตฟอร์มออนไลน์เฉพาะทางได้เตรียมตำแหน่งงานสำหรับนักศึกษาจบใหม่ปี 2025 ถึง 1.08 ล้านอัตราเรียกได้ว่าเป็นการเปิดประตูกว้างให้ทุกคนมีโอกาส แต่แล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากระบบดิจิทัลเหล่านี้เกิดข้อผิดพลาด หรือการพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไปจะกลายเป็นอุปสรรคได้หรือไม่ ใบหน้ากำลังครุ่นคิด นี่คือคำถามที่คุณอาจอยากแสดงความเห็นในคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเดียวกับการเปรียบเทียบกับมาตรการของประเทศอื่น ๆ ที่ใช้วิธีการแตกต่างกัน ท้ายที่สุดรัฐบาลยังเพิ่มบริการติดตามผลแบบเรียลไทม์ผ่านมินิโปรแกรมบนแพลตฟอร์มระดับชาติ ซึ่งส่งข้อมูลตำแหน่งงานเฉพาะบุคคลถึง 32,000 รายการให้แก่บัณฑิตที่ลงทะเบียนเกือบ 10,000 คนนี่คือการให้ความสำคัญกับการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่เปิดประตูครั้งเดียวแล้วจบ